KAMEN RIDER GAVV ในตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าผิดคาดเฉพาะผมละกันเพราะนึกว่าจะสับขาหลอกกันแบบบูนบูมเจอร์ให้เรานึกกันไปว่ากาบุจะได้เห็นตัวจริงของวาเลนแต่สรุปก็คือได้เห็นกันจริงๆซะงั้นเพราะผมคิดว่าเรื่องที่ตัวตนปิดเป็นความลับน่าจะดึงยาวกว่านี้กันอีกสักหน่อยแต่ทางทีมงานก็บอกกันว่าการเปิดเผยตัวตนก็เพื่อที่ทั้งสองคนจะได้มีการทะเลาะและแลกเปลี่ยนความรู้สึกเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นก็น่าสนใจว่ารูปแบบของการเดินเรื่องต่อจากนี้จะออกมาเป็นยังไง ส่วนเรื่องที่ตามคาดก็คงจะเป็นตัวอย่างของตอนหน้าก็ยังคงไม่มีการพูดถึงร่างอัปเกรด Caking Form แม้ตัวของเล่นจะวางขายในอาทิตย์นี้ก็ตามผมเองก็คิดว่ากว่าร่างนี้จะได้ออกมาก็คงจะอีกสัก2ตอนนะครับทีนี้ก็อาจจะมีคนสงสัยว่าทำไมบันไดรีบปล่อยของจังผมเดาว่าด้วยความที่มีบูเชลโกจิโซเป็นแคมเปญส่งท้ายปีก็เลยจำเป็นต้องปล่อยภาพออกมาก่อนจากช่วงเวลาของการขายของนะครับห้างร้านจะได้ทำโปรโมชั่นกันได้แล้วก็มาพูดถึงเรื่องราวของตอนนี้โชมะก็ได้ไปกินซูชิที่ร้านซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในรายการที่เขา list เอาไว้ว่าอยากจะกินและโชมะก็ได้พบกับพี่น้องเอมิและฮานะเอมิที่เป็นพี่สาวมีความช่างฝันเป็นคนตรงๆซื่อๆซึ่งตอนนี้เธอก็กำลังมีความรักกับชายหนุ่มที่ได้เจอบนโซเชียลเน็ตเวิร์กเขามีชื่อว่านิวะคอยหยอดคำหวานๆให้กับเอมิตลอดเวลาและเขาก็ใช้รูปของฮันโตะแทนตัวของตัวเองส่วนฮานะที่เป็นน้องสาวก็เป็นห่วงพี่สาวช่างฝันหลังจากที่ได้พูดคุยกับพวกโชมะเธอก็ได้รู้ว่านิวะน่าจะเป็นพวกต้มตุ๋นและพยายามขอให้พี่สาวของเธอตัดใจจากนิวะซะฮันโตะที่เห็นว่ามีคนเอารูปของตัวเองไปใช้ก็เลยพยายามหาทางแก้เผ็ดด้วยการไปดักรอที่ที่เอมิจะได้ไปเจอกับนิวะแต่เขาก็รอตั้งนานก็ไม่มีใครมาสักทีส่วนโชมะเองก็คิดว่าเอมิก็น่าจะยังคงอยากจะไปเจอกับนิวะด้วยตัวของตนเองว่าเขาเป็นคนยังไงกันแน่ซาจิกะก็เลยโทรไปถามกับน้องสาวฮานะซึ่งเอมิก็ไปหานิวะกันจริงๆแต่ตอนนี้เธอก็ไม่สามารถติดต่อพี่สาวกันได้เลยพวกโชมะได้ไปที่จุดนัดพบจนได้ไปพบกับฮันโตะแต่ฮันโตะก็บอกว่าเขาไม่ได้เจอกับเอมิเหมือนกันทั้งโชมะและฮันโตะก็รู้สึกแปลกๆและสังหรณ์ใจว่าต้องเป็นฝีมือของกรานิวกันแน่ๆจึงได้แยกย้ายออกตามหาโชมะที่เอะใจกับเด็กประถมที่เพิ่งวิ่งสวนกันไป ก็ได้ออกไปตามหาเด็กคนนั้นทางฝั่งของสโตมักเนื่องจากแผนการไม่สำเร็จฝาแฝดชิต้าและจีบก็เลยจะถูกแรงโก้จับคลุมถุงชนซึ่งก็แปลว่าทั้งคู่จะต้องแยกจากกันแรงโก้ต้องการให้ทั้งคู่แต่งงานกับคนมีฐานะเพื่อขยายช่องทางให้กับตระกูลสโตมักอันนี้ผมว่าก็ดูน่าสนใจมากๆเลยนะครับหลายๆคนบอกกันว่าแม้จะเป็นตัวร้ายแต่ก็มีมุมมองในความเป็นธุรกิจกันอยู่ส่วนตัวผมเองก็มองในแง่ว่าสโตมักก็ไม่ใช่มหาอำนาจในโลกของกรานิวซะทีเดียวแต่ยังมีตระกูลอื่นๆกันอีกซึ่งผมก็มโนไปว่าไรเดอร์คนที่ 3 ของเรื่องนี้คเมเดอร์รามที่จะปรากฏตัวในช่วงปลายปีก็อาจจะเป็นตัวละครใหม่ที่มาจากตระกูลอื่นกันก็ได้ซึ่งก่อนหน้าที่แรงโก้จะจัดการให้ฝาแฝดทั้งสองแต่งงานเขาก็มีบางสิ่งที่อยากจะตรวจสอบกันอยู่ก็คือการเดินทางมายังโลกมนุษย์ที่ซาจิกะก็ได้เจอกับเขาก่อนเพื่อนเลยและก็สัมผัสได้ว่าแรงโก้มีออร่าที่ดูน่ากลัวกันอยู่โชมะที่ไล่ตามเด็กประถมก็ได้พบว่าเขาอยู่กับ agent ของแรงโก้โชมะที่รีบเข้าไปช่วยแต่แท้จริงแล้วเด็กคนนั้นก็คือกรานิวอัลลี่กันต่างหากตรงนี้ก็เป็นอีกจุดที่ทำออกมาได้ดีเลยนะครับที่บอกกันว่ากรานิวจะสามารถสวมร่างมนุษย์แบบไหนก็ได้แม้จะเป็นเด็กผู้หญิงคนแก่ก็อาจจะดูไม่น่าไว้ใจจนกว่าเราจะได้เห็นปากที่หน้าท้องกันโชมะพยายามจะแย่งชิงเอมิที่กลายเป็นฮิโตเพรสจากกรานิวอัลลี่แต่เขาก็ได้เจอกับแรงโก้ที่มายังโลกมนุษย์เพื่อพิสูจน์ว่ากาบุสีแดงก็คือโชมะโชมะแปลงร่างเป็น KAMEN RIDER GAVV เพื่อเข้าต่อสู้กับ agent ของแรงโก้แต่พวกมันก็แข็งแกร่งกว่า agent ที่ผ่านๆมา ซึ่งฉากต่อสู้ในตรอกของตอนนี้ก็ดูจะเป็นอะไรที่คนชมกันเยอะมากๆเลยนะครับเพราะแม้จะเป็นฉากที่เซตขึ้นมาแต่ก็มีทั้งความสูงและความลึกตกแต่งด้วยท่อสายไฟและภาพกราฟฟิตี้มีการใช้ประโยชน์จากความสูงที่แตกต่างกันและใช้ของประกอบฉากต่างๆในการต่อสู้ผมเองก็คิดว่าดูให้ feel หนังบู๊ฮ่องกงเหมือนกันนะครับกรานิวอัลลี่ที่หนีไปได้พร้อมกับฮิโตเพรสก็ได้ไปเจอกับฮันโตะพอดีซึ่งฮันโตะก็ได้พยายามจะแย่งชิงฮิโตเพรสกลับคืนมาแต่กรานิวตัวนี้ก็แข็งแกร่งกันในระดับหนึ่งทำให้วาเลนต้องต่อสู้อย่างยากลำบากวาเลนที่ยอมแลก damage เพื่อแย่งฮิโตเพรสก็ได้ส่งมันไปให้กับกาบุที่เพิ่งจัดการกับ agent ของแรงโก้กันมาได้ซึ่งกาบุก็ต้องยอมทำตัวเป็นสัตว์ประหลาดเพื่อให้เอมิกลัวแล้วให้เธอยอมหนีไปจากตรงนั้นกาบุที่ย้อนกลับมาช่วยแต่กรานิวอัลลี่ได้โจมตีชุดใหญ่ใส่วาเลนจนทำให้เขาต้องคืนร่างแล้วก็ทำให้กาบุได้เห็นว่าตัวจริงของวาเลนก็คือฮันโตะนั่นเองในตอนต่อไป หลังจากที่ถูกช่วยเอาไว้โดยกาบุฮันโตะได้กดดันให้กาบุเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของตัวเองโดยบอกว่ามันไม่แฟร์กาบุรู้สึกสับสนแต่ก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องปลดการแปลงร่างซาจิกะได้พบเจอกับชายที่น่าจะเป็นคนที่หลอกเอมิบนโซเชียลมีเดียโชมะไปหาชายคนนั้นจากข้อมูลที่ได้มาจนได้พบกับกรานิววันนี้พวกเราจะเอาชนะมันให้ได้โชมะแปลงร่างพร้อมกันกับฮันโตะในตอนสายสัมพันธ์ที่เชื่อมต่อผ่านโดนัทไฮไลท์ของตอนหน้าเรื่องหลักเลยก็แน่นอนว่าเป็นการที่ตัวเอกทั้งสองได้รู้ตัวจริงของกันและกันซึ่งทั้งคู่ก็มีความเจ็บปวดที่เหมือนกันแม้ว่าพวกเขาจะมีความเป็นมาที่แตกต่างกันพวกเขาก็จะได้แลกเปลี่ยนความรู้สึกที่มีต่อกันและกันด้วยส่วนร่างฟอร์มใหม่ในตอนหน้าก็จะเป็นร่างโดนัทคาเมเดอร์วาเลนโดมารุฟอร์มและก็มีคนสังเกตเห็นกันด้วยว่าดาบของร่างสกุสกุชิฟส์ก็มีเคลือบช็อกโกแลตกันด้วยก็น่าสนใจว่าจะออกมาเป็นยังไงกันและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจาก KAMEN RIDER GAVV ในตอนที่ 11 นี้แล้วคนอื่นๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างฉากต่อสู้ในตรอกดูสนุกกันไหมและตัวอย่างของอาทิตย์หน้าร่าง Caking Form จะออกมากันหรือยังก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ